นี่พวกนาย ทำอะไรกินกันอยู่ กล้าให้จิ้งเถาติดอันดับหนึ่งในการค้นหายอดฮิตได้ยังไง เอ๊ะคือว่า เอานะ ไม่ต้องห่วง เขาเป็นเด็กใหม่ในวงการบันเทิง เพลงผู้ใช้รู้สึกแปลกใหม่ๆกับเขามันเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ยังยืนอยู่ที่จุดที่สูงเท่าใด อีกสักพักก็ล้มลงมาเจ็บ ให้พวกเขาดีใจไปสักพักก่อนเถอะ แผนขั้นสองของพวกเราเริ่มขึ้นแล้วล่ะ พี่เฉิน ทำตามที่พี่สั่ง ตอนนี้ได้โพสต์เรื่องจิ้งเถาคัดลอกผลงานไปแล้วครับ อืม ดีมาก รีบสร้างจิ้งเถาสวมแว่นดำเดี๋ยวนี้เลย สั่งให้แฟนคลับโพสต์ซะ ใช้เนื้อหาว่าจิ้งเถาคัดลอกเนื้อเพลงทำให้เป็นข่าวในเน็ต ได้ครับ สิบนาทีต่อมา พี่เฉิน ภายในสิบนาทีคำค้นหายอดฮิตจิ้งเถาคัดลอกผลงานเรตติ้งหนึ่งแสนสามหมื่นแล้วล่ะ <laughs> ทำไมถึงได้กระจายไปเร็วขนาดนี้นะ ตอนนี้ฉันจะโพสต์ว่าเวปัวด่าจิ้งเถา ไม่ต้องรีบร้อนนะ รอให้คอมเมนต์เป็นล้านขึ้นการค้นหายอดฮิตซะก่อนแล้วค่อยโพสต์ ถึงตอนนั้นข่าวเมาส์จนถึงจุดสูงสุด นายค่อยโพสต์เวปัวเล่นงานจิ้งเถา จิ้งเถาก็จะโดนดู ตอกใส่เสาที่มีคำว่าคัดลอกผลงานลงมาไม่ได้ตลอดไป <laughs> ก็จริงนะ นายนี่ชอบปั่นให้เป็นข่าวจริงๆด้วย ค้นหา ยอดฮิตในเวปัว มีคนทำให้ข่าวของพี่จิ้งเถาคัดลอกผลงานดังแล้วเหรอเนี่ย สงสัยทางด้านซุนเหยียนคงเริ่มขั้นที่สองแล้วสินะ <laughs> ฉันก็ควรจะปฏิบัติการได้แล้วเหมือนกัน เยี่ยมไปเลย เข้าสู่ความฝันติดอันดับหนึ่งไปแล้วเก่งมาก วันนี้ทุกคนลำบากแล้วนะ เพื่อเป็นการฉลองที่เพลงเข้าสู่ความฝันติดอันดับการค้นหายอดฮิตเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้ผมจะเลี้ยงข้าวทุกคนเองนะ เย้ ขอบคุณนะครับ เถาเถา เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พี่ลู่ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ เอ๊ะ เรื่องอะไรของนายเนี่ย รีบมาดูเร็วเข้า การค้นหายอดฮิตติดอันดับหนึ่งกลายเป็นจิ้งเถาคัดลอกผลงานไปแล้วนะ ว่าว่าไงนะ นี่คือ ไม่ไหวแล้ว น่าโมโหชะมัด ฉันจะต้องตอบโต้กลับไปในเวปัว เดี๋ยวก่อนเถาๆ นายอย่าลงไปเล่นกับพวกเขาสิ หมากัดนายคำหนึ่งนายจะกัดตอบอย่างนั้นเหรอ เออ แต่ว่า เฮ้ย พวกเราก็ต้องทำอะไรหน่อยสิ จะให้พวกเขากัดเปล่าๆได้ยังไงกันล่ะ พี่ลูกครับ ผมมีข้อเสนอแนะ ในเมื่อซุนเหยียนได้จ้างหน้าม้ามาป่วนในเน็ต งั้นพวกเราก็จ้างหน้าม้าออกมาเปลี่ยนประเด็นดีไหมครับ ไม่ได้นะ ฉันจะใช้คนที่ชอบฉันมาเป็นเครื่องมือไม่ได้ แฟนคลับไม่ใช่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆ การเดินทางของเถาๆเกิดจากความสามารถที่แท้จริง และการสนับสนุนของแฟนคลับ พอดังขึ้นมาก็ไม่ต้องเลียนแบบซุนเหยียนที่ต้องใช้แผนการชั่วร้ายแบบนี้หรอกนะ เรื่องนี้ฉันจะจัดการตรวจสอบหลักฐานเอง พวกนายไม่ต้องลงมือทำอะไร ไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ใครก็ห้ามลงจากเวทีง่ายๆรู้ไหม ค่ะ เรื่องนั้นรับทราบค่ะ พี่ลู่พูดมีเหตุผล เชื่อพี่ก็แล้วกัน อะอะ เลือด นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น จิ้งเถาคัดลอกผลงานน่าไม่อาย คนแบบนี้ก็คู่ควร ที่จะอยู่ในวงการบันเทิงด้วยเหรอเนี่ย ไสหัวออกจากวงการบันเทิงไปซะ นั่นน่ะสิ แมลงเน่าที่อยู่ในท่อระบายน้ำเสียยังมีหน้ามาคัดลอกผลงานของเหยียนเหยียนฉัน น่าขยะแขยงจริงๆ ออกไปเดี๋ยวนี้ จิ้งเถา คือยังไม่ออกมาอีก พวกเราจะพังสตูดิโอของนายนะ แฟนคลับของซุนเหยียนมาสร้างความวุ่นวาย สตูดิโอของพวกเราเลยเหรอหึ ไม่กล้าเชื่อ เถาๆ ตอนนี้นายจะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ ฉันจะส่งนายกลับบ้านไปก่อน เสี่ยวหยาง รีบแจ้งตำรวจซะ ฉันกับบอดี้การ์ดจะส่งเถาๆ ส่วนพวกนายและคนอื่นก็รีบหนีไประวังตัวด้วยล่ะ เออรับทราบครับ เย็นเย็นมีความสามารถพิเศษ ทุกคนต่างก็รู้ดี เป็นห่วงเย็นเย็นของพวกเราที่โดนลอกผลงานจิ้งเถาออกมาขอโทษซะ จิ้งเถาคัดลอกผลงานอย่างน่าไม่อาย ทำเรื่องลอกผลงานก็ควรที่จะออกไปจากวงการบันเทิงซะสิ ถึงจะไม่ออกไปจากวงการบันเทิง ก็ต้องไสหัวจากวงการเพลง นักแสดงคนหนึ่งจะมาหาความสนุกอะไรในวงการเพลงล่ะฮะ แฟนคลับของซุนเหยียนยุยงง่ายจริงๆ เรื่องยังไม่มีข้อสรุปก็มาถึงเรื่องนี้ซะแล้ว พวกเขาถูกซุนเหยียนจูงจมูกไปหมดแล้วล่ะ อาจจะทำเรื่องที่ไม่มีเหตุผลก็ได้ พวกเราออกไปก่อนค่อยว่ากัน จิ้งเถา นายยังมีหน้าหลบอีกเหรอ กล้าคัดลอกผลงานของเหยียนเหยียนของฉัน ดูสิ ฉันจะฉีกหน้าของนายออกมาเลยค่อยดู มีความเป็นคนอยู่อีกไหม เรื่องคัดลอกผลงานนายไม่ได้ใจดีแน่ ฮึกล้าคัดลอก ไม่กล้ายอมรับ คนเลวน่าไม่อาย ดูดเลือดเนื้อของเหยียนเหยียนของพวกเรา ไอ้หมาขี้ลอกไปตายซะ เอ๊ะ อะไรกัน ระวังนะ เออ เอ๊ะ ลู่อีโจ ลู่อีโจ เลือด นายไหลนะ ช่างเถอะ พวกคุณ แผลนิดหน่อยเอง ฉันไม่เป็นไรหรอก เรารีบไปกันเถอะ ไม่ต้องพูด ออกไปจากที่นี่ก่อนค่อยว่ากัน นี่ยังคิดจะหนีอีกเหรอเนี่ย ขวางทางพวกเขาเอาไว้ ไอ้หมาขี้ลอก อย่าหนีไปไหนนะ ไปตายซะ จิ้งเถา เออ ลู่อีโจ เถาเถา นายเป็นไรไหม ประโยคนี้ฉันควรที่จะถามนายมากกว่านะ ฉันน่ะ แขนนายเลือดไหลหมดแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก แค่ได้ปกป้องนายก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการอย่างฉันอยู่แล้วนี่นะ เอาล่ะ พวกเรากลับไปก่อนค่อยว่ากัน ทีมงานซุนเหยียน ยังคิดจะหนีอีกนะ ขวางทางพวกเขาเอาไว้สิ ไอหมาขี้ลอกอย่าหนีนะ ไปตายซะ จิ้งเถา <laughs> ไอพวกคนโง่ ปัญญาอ่อน ยังทำร้ายลู่อีโจจนบาดเจ็บอีกเหรอ แม้แต่คนที่ยังตีไม่ถูกคน ไอ้พวกไร้ประโยชน์จริงๆเลย ตาบอดกันหรือยังไง มองไม่เห็นเหรอว่าต้องโยนใส่จิ้งเถาน่ะ แต่ว่าเรื่องคัดลอกผลงานก่อเรื่องจนเป็นเรื่องใหญ่ ชื่อเสียงของจิ้งเถาจะต้องเสียหายย่อยยับแน่ๆ <laughs> ถึงตอนนั้น ฉันเชื่อว่าลู่อีโจจะเข้าใจว่าใคร ถึงจะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขาจริงๆ บ้านของลู่อีโจ พวกเราไปโรงพยาบาลกันดีไหม ถ้าแผลเกิดติดเชื้อขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ ไม่เป็นไรหรอก อีกสองสามวันก็ดีขึ้นแล้ว แต่เลือดออกเยอะขนาดนี้ยังไม่รุนแรงอีกเหรอ โดนขวดแก้วใหญ่ขนาดนั้นเขวี้ยงใส่ นายทำไมไม่หลบล่ะ ทำไมต้องยื่นมือมาบังด้วย ฉันบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆ แค่แผลนิดเดียวเอง ฉันรู้ว่านายทำเพื่อปกป้องฉัน ที่จริงนายไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยก็ได้นะ เออ ฉันเองก็แค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้นเอง ทำในสิ่งที่ควรทำเหรอ เออนี่เถาๆ นายเป็นเพื่อนรักของฉัน ส่วนเรื่องงานฉันก็เป็นผู้จัดการของนาย ไม่ว่าจะความรู้สึกหรือว่าเหตุผลฉันก็ควรปกป้องนายอยู่แล้ว นายไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันจะปกป้องนายอย่างแน่นอน นายไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ อืม ลู่อีโจ ฉัน ขอบคุณนะ เถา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 นายเป็นอะไรไป ลู่หวี่โจ นายดีกับฉันขนาดนี้ทำแบบนี้ฉันก็ตัดใจจากนายไม่ได้ไปตลอด <laughs> เอาล่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กอดเทาๆ ทำไมความรู้สึกในตอนนี้มันแปลกๆแบบนี้นะ เทาๆฉัน อืม ฉันหิวแล้วนะ เออขอโทษนะ ฉันลืมไปเลยว่านายยังไม่ได้กินข้าวนะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปต้มบะหมี่ให้ตอนนี้เลย ตอนต้มก็ระวังระวังด้วยนะ อย่าให้ลวกมือนะ รู้แล้วนะ ผู้กำกับลู เทศกาลงานบันเทิงที่คุณพูดเมื่อก่อนหน้านี้ อีกสามวันผมจะให้จิ้งเถาเข้าร่วมด้วย แต่ผมมีข้อตกลงสองข้อ หนึ่ง จิ้งเถาจะต้องขึ้นเวทีเป็นคนสุดท้าย สอง ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แค่สองข้อง่ายๆนี้ทำไม่ได้ต่อไปก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องทำความร่วมมือกับผมแล้วนะ เออได้ครับ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา คุณกับจิ้งเถามาได้เป็นเกียรติของพวกเราอย่างยิ่ง สองข้อที่คุณพูดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะจัดการด้วยตัวของผมเอง พี่ลู่ ผู้จัดการเจ้าในห้องอัดเสียงมีคนเปิดเผยเพลงใหม่ของจิ้งเถาก่อนกำหนด คุณตรวจสอบหน่อยซิว่าเป็นใคร แล้วก็ผมจะต้องรู้บันทึกเวลาอัดเสียงของห้องอัดทั้งหมดของวันก่อนๆด้วยนะ เพลงที่ซุนเหยียนลอกเลียนแบบจิ้งเถาน่ะ จะต้องอัดหลังจากที่จิ้งเถาอัดเพลงเสร็จ ผมต้องการหลักฐานที่แน่ชัด โอเคครับ อีกสิบนาทีจะส่งเข้าไปที่โทรศัพท์ของคุณ ต่อไปก็เหลือคนคนนี้แล้ว คุณโจ รบกวนคุณแล้วล่ะครับ วันนี้ที่ผมโทรหาคุณก็เพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องให้คุณออกหน้าจึงจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ ไม่ได้ ผมออกจากวงการเพลงมาแล้ว ไม่อยากที่จะไปแปดเปื้อนกับเรื่องใดๆในวงการนี้แล้วด้วยล่ะ เพลงที่เขียนให้คุณก่อนหน้านี้ตอบแทนน้ำใจของคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าคุณโจ คุณไม่ต้องการผลงานของคุณถูกกล่าวหาว่าคัดลอกผลงานใหม่ใช่ไหม หมายความว่ายังไง มีคนบอกว่าเพลงของผมเป็นเพลงที่คัดลอกมาอย่างนั้นเหรอ ไอ้บ้าที่ไหนหน้าด้านได้ขนาดนี้ เวลาสถานที่ผมจะส่งไปสั่งสอนเขา อีกสามวัน เทศกาลงานบันเทิงในหงเซ็นทรัลฮอลล์ ถึงเวลาผมจะให้คนไปรับคุณมาที่งานนะครับ สำเร็จ พิสูจน์ตัวตน คนติดตาม ตอนนี้จิ้งเถายังไม่แถลงการ จะต้องสำนึกผิดกลัวแน่ๆ ข่าวคัดลอกผลงานสอดคล้องกับความเป็นจริง วันนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที เบบี้เถาไม่ได้คัดลอกหรอก ซุนเหยียนกำลังจงใจใส่ร้ายคนอื่น แฟนคลับนั่งโง่ออกไปออกไปออกไปซะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที ตกลงใครกันแน่ที่โง่ พวกเรากำลังใช้ค้อนตอกตะปูที่มีแป้นเขียนว่าจิ้งเถาเป็นคนคัดลอก แฟนคลับหน้าโง่ของจิ้งเถาขายน้ำยาล้างจานหรือยังไง ยังจะล้างอีก พวกขี้ขลาด สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที แนวดนตรีความหมายของคำอธิบายเนื้อเพลงไม่เหมือนกัน แต่ว่ามีแค่คำเปรียบเทียบเหมือนกันเท่านั้น นี่ยังโดนว่าเป็นคนคัดลอก ชาวเน็ตรุ่นนี้สมองน่าจะเป็นห่วง ถูกคนอื่นชักจูงได้ง่ายๆ วันนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที อย่าบอกนะว่าซุนเหยียนจะฟ้องจิ้งเถาน่ะ จากนั้นจะโดนจับเข้าไปสินะ ไม่ได้มีความหมายอื่น พวกเราไปปล่อยประทัดฉลองกันเถอะ ปรบมือ คอมเมนต์ ห้าร้อยสามสิบสอง กดเข้าไปดู ฉันกำลังเป็นห่วงว่าเถาเถาเข้าไปในวงการเพลงแล้วจะไม่มีประเด็น แต่ว่าถึงซุนเหยียนจะสร้างประเด็นในวงการเพลงให้กับเทาเทา แต่เขาก็ทำให้เทาเทาได้รับความไม่เป็นธรรม แค้นนี้ฉันจะต้องชำระกับเขาอย่างแน่นอน เอ๊ะ เทาเทา นายเป็นอะไรไป เทาเทา เทาเทากำลังดูโทรศัพท์ ตอนนี้คนที่ด่าเขาในเน็ตเยอะมาก ถ้าเขาเห็นแล้วคิดไม่ตก เออ เทาเทาเทา แย่แล้ว เทาเทานายคิดจะทำอะไร อะ